สาม อนิยตกัน ท่านทั้งหลาย ธรรมคืออนิยตะสองสิกขาบทเหล่านี้ มาถึงวาระที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อข้อตามลำดับ หนึ่ง ปฐมอนิยตสิกขาบท ว่าด้วยการนั่งในที่ลับตากับหญิงสองต่อสอง เรื่องพระอุทายี สี่ร้อยสี่สิบสาม สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระอุทายีเป็นพระประจำตระกูลในกรุงสาวัตถี ไปมาหาสู่ตระกูลทั้งหลาย สมัยนั้น หญิงสาวตระกูลอุปถาของท่านพระอุทายี อันมารดาบิดาได้ยกให้ชายหนุ่มตระกูลหนึ่ง เวลาเช้าวันหนึ่ง ท่านพระอุทายีครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรไปที่ตระกูลนั้น ครั้นถึงแล้วถามชาวบ้านว่า หญิงสาวชื่อนี้ไปไหน ชาวบ้านตอบว่า เขายกให้ชายหนุ่มตระกูลโน้นไปแล้วเจ้าค่ะ ตระกูลนั้นก็เป็นอุปถาของท่านพระอุทายี ท่านจึงไปที่นั้นถามว่า หญิงสาวชื่อนี้อยู่ไหน ชาวบ้านตอบว่า นางนั่งอยู่ในห้องเจ้าค่ะ ท่านพระอุทายีเข้าไปหาหญิงสาวนั้น นั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับ พอจะทำการได้ เจรจา กล่าวธรรม เหมาะแก่การกับหญิงสาวนั้นสองต่อสอง นางวิสาขามิคารมารดา ตำหนิพระอุทายี สมัยนั้น นางวิสาขามิคารมารดา มีบุตรหลานมาก มีบุตรหลานล้วนไม่มีโรค ได้รับยกย่องว่าเป็นมิ่งมงคล พวกชาวบ้านเชิญนางวิสาขาไปบริโภคเป็นคนแรก ในงานบุญ งานมหรสพ งานฉลอง นางวิสาขามิคารมารดา ได้รับเชิญไปสู่ตระกูลนั้น นางได้เห็นท่านพระอุทายี นั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับ พอจะทำการได้กับหญิงสาว ครั้นเห็นแล้วจึงกล่าวกับท่านพระอุทายีว่า พระคุณเจ้า การที่ท่านนั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับ พอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสองเช่นนี้ ไม่เหมาะไม่สมควร ท่านไม่ปรารถนาด้วยธรรมนั้นก็จริง ถึงอย่างนั้น ชาวบ้านก็ยังไม่เลื่อมใสก็ทำให้เชื่อยาก ท่านพระอุทายี แม้ถูกนางวิสาขาว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่เชื่อ นางวิสาขาจึงออกไปบอกเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษ พากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงนั่งบนอาสนะที่กำบัง ในที่ลับ พอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสองเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระอุทายีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่า อุทายีทราบว่าเธอนั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสองจริงหรือ ท่านทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษการกระทำของเธอไม่สมควรไม่คล้อยตาม โมฆะบุรุษไฉนเธอจึงนั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสองเล่า โมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็ภิกษุใดนั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสอง อุบาสิกามีวาจาเชื่อถือได้ได้เห็นภิกษุนั่งกับมาตุคามนั้นแล้วกล่าวโทษด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง บรรดาอาบัติสามอย่างคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี ภิกษุนั้นยอมรับการนั่ง พึงถูกปรับด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง บรรดาอาบัติสามอย่างคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกอย่างหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาเชื่อถือได้นั้นกล่าวโทษด้วยอาบัติใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยอาบัตินั้น อาบัตินี้ชื่อว่าอนิยตะ เรื่องพระอุทายีจบ สิกขาบทวิภังค์ สี่ร้อยสี่สิบห้า คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่าที่ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ ละถึงนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรตไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย หญิงมนุษย์นั้นโดยที่สุดกระทั่งเด็กหญิงซึ่งเกิดในวันนั้น หญิงโตกว่านี้ไม่ต้องกล่าวถึง คำว่ากับคือโดยความเป็นอันเดียวกัน คำว่าสองต่อสองได้แก่ภิกษุกับมาตุคาม ที่ชื่อว่าที่ลับได้แก่ที่ลับตาและลับหูที่ชื่อว่าที่ลับตาหมายถึงที่ซึ่งเมื่อบุคคลขยิบตายักคิ้วหรือผงกศีรษะขึ้นใครๆก็ไม่สามารถแลเห็นได้ที่ชื่อว่าที่ลับหูหมายถึงที่ซึ่งไม่มีใครสามารถได้ยินถ้อยคำที่พูดกันตามปกติได้ อาสนะที่ชื่อว่าที่กำบังคืออาสนะที่กำบังด้วยฝาบานประตูเสื่อลำแพนม่านต้นไม้เสาหรือพร้อมอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าพอจะทำการได้คืออาจจะเสพเมถุนธรรมกันได้ คำว่านั่งหมายความว่าเมื่อมาตุคามนั่งภิกษุนั่งใกล้หรือนอนใกล้ เมื่อภิกษุนั่งมาตุคามนั่งใกล้หรือนอนใกล้หรือนั่งทั้งสองคนหรือนอนทั้งสองคน ที่ชื่อว่ามีวาจาเชื่อถือได้คือหญิงผู้บรรลุผลผู้ตรัสรู้ธรรมผู้เข้าใจศาสนาดี ชื่อว่าอุบาสิกาได้แก่หญิงผู้ถึงพระพุทธเป็นสรณะถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ คำว่าได้เห็นคือได้พบ อุบาสิกามีวาจาเชื่อถือได้กล่าวโทษด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาอาบัติสามอย่างคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี ภิกษุยอมรับการนั่งพึงถูกปรับอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง บรรดาอาบัติสามอย่างคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกประการหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาเชื่อถือนั้นกล่าวโทษด้วยอาบัติใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยอาบัตินั้น บทภาชนี ปริญญาตกรณะ เห็นกำลังนั่งเสพเมถุน สี่ร้อยสี่สิบหก ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนกับมาตุคาม และภิกษุนั้นก็ยอมรับการนั่งนั้นพึงปรับตามอาบัติ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานั่งจริงแต่ไม่ได้เสพเมถุนธรรมพึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นั่งแต่นอน พึงปรับอาบัติเพราะนอน ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นั่งแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นกำลังนอนเสพเมถุน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนเสพเมถุนกับมาตุคาม และภิกษุนั้นยอมรับการนอนนั้นพึงปรับตามอาบัติ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานอนจริงแต่ไม่ได้เสพเมถุนพึงปรับอาบัติเพราะนอน ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนเสพเมถุนกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นกำลังนั่งถูกต้องกาย สี่ร้อยสี่สิบแปด ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคาม และภิกษุนั้นยอมรับการนั่งนั้นพึงปรับตามอาบัติ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานั่งจริงแต่ไม่ได้ถูกต้องกาย พึงปรับอาบัติเพราะการนั่ง ละถึงอาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นั่งแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นกำลังนอนถูกต้องกาย ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนถูกต้องกายกับมาตุคาม และภิกษุนั้นยอมรับการนอนนั้นพึงปรับตามอาบัติ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนถูกต้องกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานอนจริงแต่ไม่ได้ถูกต้องกายพึงปรับอาบัติเพราะนอน ละถึงอาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง อาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นนั่งในที่ลับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสอง และภิกษุนั้นยอมรับการนั่งนั้นพึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ละถึง อาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นั่งแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นนอนในที่ลับ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้านอนบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสอง และภิกษุนั้นยอมรับการนอนนั้นพึงปรับอาบัติเพราะนอน ละถึงอาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง อาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ คำว่าอนิยตะคือไม่แน่ว่าจะเป็นปาราชิกหรือสังฆาทิเศษหรือเป็นปาจิตตี สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ภิกษุยอมรับการไปยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไปยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติพึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ภิกษุยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติไม่พึงปรับอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไปยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไปยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติพึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ภิกษุไม่ยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่ง ไม่ยอมรับอาบัติไม่พึงปรับอาบัติ ปฐมอนิยตสิกขาบทจบ สอง ทุติยอนิยตสิกขาบท ว่าด้วยการนั่งในที่ลับหูกับหญิงสองต่อสอง เรื่องพระอุทายี สี่ร้อยห้าสิบสอง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุทายีคิดว่าพระผู้มีพระภาคทรงห้ามการนั่งบนอาสนะที่กำบังในที่ลับพอจะทำการได้กับมาตุคามสองต่อสอง จึงนั่งเจรจากล่าวธรรมเหมาะแก่การกับหญิงสาวคนเดิม นางวิสาขามิคารมารดาตำหนิพระอุทายี แม้ครั้งที่สอง นางวิสาขามิคารมารดาได้รับเชิญไปสู่ตระกูลนั้น ได้เห็นท่านพระอุทายีนั่งในที่ลับกับหญิงสาวสองต่อสองจึงกล่าวกับท่านพระอุทายีว่า พระคุณเจ้าการที่ท่านนั่งในที่ลับกับหญิงสาวเช่นนี้ไม่เหมาะไม่สมควร ท่านไม่ปรารถนาเมถุนก็จริงถึงอย่างนั้นชาวบ้านที่ยังไม่เลื่อมใสก็จะทำให้เชื่อยาก ท่านพระอุทายีถูกนางวิสาขาว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่เชื่อ นางวิสาขาจึงออกไปบอกเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงนั่งในที่ลับกับหญิงสาวสองต่อสองเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระอุทายีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่า อุทายีทราบว่าเธอนั่งในที่ลับกับหญิงสาวสองต่อสองจริงหรือ ท่านทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษ ไฉนเธอจึงนั่งในที่ลับกับหญิงสาวสองต่อสองเล่า โมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ สี่ร้อยห้าสิบสาม ก็สถานที่ไม่ใช่อาสนะที่กำบังไม่พอจะทำการได้แต่เป็นสถานที่พอจะพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบได้ ก็ภิกษุใดนั่งบนอาสนะเช่นนั้นในที่ลับกับมาตุคามสองต่อสอง อุบาสิกามีวาจาเชื่อถือได้ ได้เห็นภิกษุนั่งกับมาตุคามนั้นแล้วกล่าวโทษด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง บรรดาอาบัติสองอย่างคือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี ภิกษุยอมรับการนั่งพึงถูกปรับด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาอาบัติสองอย่างคือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกอย่างหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาเชื่อถือได้นั้นกล่าวโทษด้วยอาบัติใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยอาบัตินั้น อาบัตินี้ชื่อว่าอนิยตะ เรื่องพระอุทายีจบ สิกขาบทวิภังค์ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คำว่าก็สถานที่ไม่ใช่อาสนะที่กำบังอธิบายว่าอาสนะเปิดเผยคือไม่ได้กำบังด้วยฝาบานประตูเสื่อลำแพนม่านบังต้นไม้เสาหรือพร้อมอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าไม่พอจะทำการได้คือไม่อาจจะเสพเมถุนกันได้ คำว่าแต่เป็นสถานที่พอจะพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบได้ คืออาจจะพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยคำชั่วหยาบ คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ ละถึง นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าบนอาสนะเช่นนั้นคือบนอาสนะเห็นปานนั้น ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรตไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมียแต่เป็นหญิงที่รู้เดียงสาสามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิตทุกภาษิตคำหยาบและคำสุภาพ คำว่ากับคือโดยความเป็นอันเดียวกัน คำว่าสองต่อสองได้แก่ภิกษุกับมาตุคาม ที่ชื่อว่าที่ลับได้แก่ที่ลับตาและลับหูที่ชื่อว่าที่ลับตาหมายถึงสถานที่ซึ่งเมื่อบุคคลขยิบตายักคิ้วหรือผงกศีรษะขึ้นใครๆก็ไม่สามารถเห็นได้ที่ชื่อว่าที่ลับหูหมายถึงที่ซึ่งไม่มีใครสามารถได้ยินถ้อยคำที่พูดกันตามปกติได้ คำว่านั่งหมายความว่าเมื่อมาตุคามนั่งภิกษุนั่งใกล้หรือนอนใกล้ เมื่อภิกษุนั่งมาตุคามนั่งใกล้หรือนอนใกล้หรือนั่งทั้งสองคนหรือนอนทั้งสองคน อุบาสิกาชื่อว่ามีวาจาเชื่อถือได้คือหญิงผู้บรรลุผลผู้ตรัสรู้ธรรมผู้เข้าใจศาสนาดี ที่ชื่อว่าอุบาสิกาได้แก่หญิงผู้ถึงพระพุทธเป็นสรณะถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ คำว่าได้เห็นคือได้พบ อุบาสิกามีวาจาเชื่อถือได้กล่าวโทษด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาอาบัติสองอย่างคือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี ภิกษุยอมรับการนั่งพึงถูกปรับอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาอาบัติสองอย่างคือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกประการหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาเชื่อถือได้นั้นกล่าวโทษด้วยอาบัติใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยอาบัตินั้น บทภาชนี ปริญญาตกรณะ เห็นกำลังนั่งถูกต้องกาย สี่ร้อยห้าสิบห้า ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคามและภิกษุนั้นก็ยอมรับการนั่งพึงปรับตามอาบัติถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคามถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานั่งจริงแต่ไม่ได้ถูกต้องกายพึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่ พึงปรับอาบัติเพราะนอน ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนั่งถูกต้องกายกับมาตุคาม ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นกำลังนอนถูกต้องกาย ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันเห็นพระคุณเจ้ากำลังนอนถูกต้องกายกับมาตุคาม และภิกษุนั้นยอมรับการนอนนั้นพึงปรับอาบัติ ละถึงอาตมานอนจริงแต่ไม่ได้ถูกต้องกายพึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง อาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ ได้ยินกำลังนั่งพูดเกี้ยว ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันได้ยินพระคุณเจ้ากำลังนั่งพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบและภิกษุนั้นยอมรับการนั่งพึงปรับตามอาบัติ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันได้ยินพระคุณเจ้ากำลังนั่งพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบ ถ้าภิกษุนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าอาตมานั่งจริงแต่ไม่ได้พูดเกี้ยวหญิงด้วยวาจาชั่วหยาบ พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ละถึงอาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นั่งแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ ได้ยินกำลังนอนพูดเกี้ยว ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่าดิฉันได้ยินพระคุณเจ้ากำลังนอนพูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบ และภิกษุนั้นยอมรับการนอนพึงปรับตามอาบัติ ละถึงอาตมานอนจริงแต่ไม่ได้พูดเกี้ยวมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบ พึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง อาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นนั่งในที่ลับ สี่ร้อยห้าสิบหก ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้านั่งในที่ลับกับมาตุคามสองต่อสอง และภิกษุนั้นก็ยอมรับการนั่ง พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง ละถึง อาตมาไม่ได้นั่งแต่นอนอยู่ พึงปรับอาบัติเพราะนอน อาตมาไม่ได้นั่งแต่ยืนอยู่ ไม่พึงปรับอาบัติ เห็นนอนในที่ลับ ถ้าอุบาสิกานั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันเห็นพระคุณเจ้านอนในที่ลับกับมาตุคามสองต่อสอง และภิกษุนั้นยอมรับการนอน พึงปรับอาบัติเพราะนอน ละถึง อาตมาไม่ได้นอนแต่นั่งอยู่ พึงปรับอาบัติเพราะนั่ง อาตมาไม่ได้นอนแต่ยืนอยู่ ไม่พึงปรับอาบัติ คำว่า แม้นี้ พระผู้มีพระภาคตรัสเทียบสิกขาบทก่อน คำว่าอนิยตะ คือไม่แน่ว่าจะเป็นสังฆาทิเศษหรือเป็นปาจิตตี สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ภิกษุยอมรับการไป ยอมรับการนั่ง ยอมรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไป ไม่ยอมรับการนั่ง ยอมรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไป ยอมรับการนั่ง ไม่ยอมรับอาบัติ พึงปรับอาบัติเพราะการนั่ง ภิกษุยอมรับการไป ไม่ยอมรับการนั่ง ไม่ยอมรับอาบัติ ไม่พึงปรับอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไป ยอมรับการนั่ง ยอมรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไป ไม่ยอมรับการนั่ง ยอมรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไป ยอมรับการนั่ง ไม่ยอมรับอาบัติ พึงปรับอาบัติเพราะการนั่ง ภิกษุไม่ยอมรับการไป ไม่ยอมรับการนั่ง ไม่ยอมรับอาบัติ ไม่พึงปรับอาบัติ ทุติยอนิยตสิกขาบท จบ บทสรุป สี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านทั้งหลาย ธรรมคืออนิยตะสองสิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายในธรรมคืออนิยตะสองสิกขาบทนั้นว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สองว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สามว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วในธรรมคืออนิยตะสองสิกขาบทนี้ เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ รวมสิกขาบทที่มีในอนิยตกัน อนิยตกันมีสองสิกขาบทคือ หนึ่ง ปฐมอนิยตสิกขาบท ว่าด้วยการนั่งในที่ลับตากับหญิงสองต่อสอง สอง ทุติยอนิยตสิกขาบท ว่าด้วยการนั่งในที่ลับหูกับหญิงสองต่อสอง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐและผู้มีความคงที่ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว อนิยตกันจบ